เฮ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วไปแทงให้ไหม
เอาเล
เออ
ย
อ่า
ใครอยากเห็นแบบว่ารถไม่มีเบรกให้มองที่แบบด้านบนนะคะ แล้วแล้วมองที่ตัวละครที่อยู่ด้านบนไว้จะเห็นว่าเดินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ ไม่มีถอยกลับบ้าน
จะว่าไปสาวๆชอบทานกาแฟกันไหมคะ
กาแฟเหรอ
ใช
เสร็จแล้วอ่ยากลองนะ
ฟูมิอะนะมีว้ายมีมีของมา <laughs> ฟูมิมีของมาแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ออกใหม่ของฟาร์มเฮ้าส์เป็นขนมปังทาหน้าสูตรใหม่นะคะ เป็นมอคค่า เป็นรสชาติแบบกาแฟกาแฟหวานกลมกล่อมคู่กับขนมปังเอ
อ่ะฮะ โอ้
อย่าทำคุณฟูมี่โอเคหนีแล้ว
อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะหนีแล้วค่ะหนีแล้วค่ะวิ่งค่ะเดี๋ยวนะวิ่ง
มีคนบอกว่าเป็นแบบเกมประสานเสียงเหรอครับ
โอ้ยโอ้ย skill โอ้โห
โดนตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
ฉันละเกียดเด็กฉันละเกียดเด็กคนนี้
ลิงจักจัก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 
รักจริงๆว้าวเซราโดนไม่ไม่ไม่ฟูมิโดนโยน
ไม่นะกำลัง
การน่ารักแต่ว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนฆ่าคนตาย โอ้ยไม่ใช่แล้วไม่มีคนฆ่าผม
โอ้ยเก่งจังโอ้ยน้อง ไม่มีใครกิน
ไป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 โซน่าไปไป
โอ้ยลองพี่เขาดูฟูมีฟูมี
ไปเร็ว
ไม่ใช่
ไปเร็วไปหาเร็วไปหาเร็วไปหาเร็ว
พี่หนูแยก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกคน
ฟูมิ
เรามาช่วยแล้วช่วยแล้วเรามาช่วยแล้ว
อ้าว
เรามาช่วยแล้ว
ฟูมิมาละเท้าเงี้ ตรงกลางมีสองอ่ะ
อืม
อ๋องั้นเดี๋ยวฟูมิไปช่วย
แกเขาไป
ลิงลิงลิงโซดาลิงโซดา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 อยู่ไหน
โอ้โอ้กำลังไปกำลังไป
ลิงจักจักรักจริงๆ
โอ้เกิดอะไรขึ้น
ไปแล้ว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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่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 
ไปล่างเหรอ ล่างเหรอ
Delivery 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 โอ้ลอยลอย
อ๋อ ไม่น่ะไม่มีหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไปแล้ว
เอาเขาไปไหนแล้ว
ไม่ทันแล้ วไม่ทันแล้วฟูมิไปช่วยไม่ทันแล้ว
เวลาล่ามาแล้ว โอ้ยระวังโอเคว้าว
ก็ก็ก็บังอาจไป
เย้
เย้ ตบมื
อุ๊ยมีคนปรบมือให้
อ